โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น เอ้ย วันนี้ก็จะมา ลง mod ใส่ Minecraft ของเรานั่นเองครับฟู ซึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยเนาะ มาดูกัน คือนะครับแอปเนี้ยมันจะเป็นแอปแบบ ให้ลงแบบดูดิ mod แบบเพียบเลยอะ ไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ย บอกคำนี้เขาว่าลงได้จริงนะครับเนี่ย อืมอันนี้สำหรับทีวีอัพเปล่า อืม แต่บาง mod ผมก็ไม่ค่อยจะไว้ใจมัน สักเท่าไหร่นะครับ อืม หลาย mod มันน่าสนใจดีนะเนี่ย เอาผมบ้านะ mod เฟอร์นิเจอร์ที่ผมจะเอาลง เพราะเมื่อกี้ผมก็ลงไปแล้วนะครับหนึ่ง mod ช่วยไม่ได้ แต่ลมมันก็ลงได้นะครับ ไม่ใช่ว่าแบบมันมันจะหลอกเราอะ ผมว่าจะมีคนรู้จักอยู่นะ
ตัวตึงคุมมันของเนมนีเวียเมนโฟมและเซรั่มเย็นๆหน้าดูใสไม่มันนาน
ก็มันก็จะมีโฆษณาอยู่นะครับ
สิบสอง ชั่วโมง
พี่เนม กดปีก โอเค ใส่ Minecraft ของเราไปเลย ผมบอกคำเดียวมี mod มี mod ไม่อั้น เดี๋ยวผมจะพาดูทีหลังนะครับว่ามี mod อะไรบ้างครับ ก็เยอะใช้ได้อยู่นะ มันมันใช้ได้จริงนะครับเนี่ย mod อันเนี้ยผมไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย เนี่ยผมทำโชว์เลยเนี่ยเออ แบบ เลยทุกอย่างนะครับทุกคนช่วยกดติดตามกันให้ถึงแบบ เก้าร้อยหรือว่าหนึ่งพันเร็วๆได้ไหมครับ ผมอยาก อืออืออืออะไรวะเนี่ยเนี่ยนี่ไงเอ้ยมันได้ป่ะเนี่ย มันไม่ได้ป่ะวะ เดี๋ยวต้องดูก่อนครับ เป็นแบบนี้แล้วผมมีแรงสังหรณ์ว่ามันจะไม่ได้ เอ่อมันเป็นแบบนี้ Murder เหรอ เอ่อเอาไว้ก่อนก็ได้ เผื่อได้เล่นกับเพื่อนนะครับทุกคน อย่ามาปรับตามผมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมปรับอะไรของผม นี่ไง มันไม่ได้จริงด้วยอ่ะ เห็นไหมบางบางอันมันก็จะหลอกเรานะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเชื่ออะไรมันมากนะครับเนี่ยแอปนี้
ต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อเป็นมือ
งั้นเราไปหา mod อื่นกันวันนี้เป็นของพวกพวกรถนะครับ อืม แต่ว่านะผมไม่ค่อยสนใจพวกรถมาก ผมไม่ค่อยสนใจพวกรถนะ อืม ไม่ค่อยน่าสนใจมาเนี่ย นี่น่าจะบุ้ยมีหุ่นยนต์ด้วย เครื่องบิน โอ้โห เรือดำน้ำอีก รถไฟ เฮลิคอปเตอร์ อุ้ย เขี้ยวกุด อุ้ย มันเลี้ยงได้ปะวะ ถ้าเลี้ยงได้นี่แม่งรีบเลยอะ โอ้โห อะไรเนี่ย คือเอาภาพมา มันลงได้จริงหรือเปล่า ไอคลิปเมื่อกี้มันยังลงไม่เห็นได้เลย ยังไม่สบาย ยังไม่หาย ไม่สบายนะครับ อืม ไดโนเสาร์ก็เวอร์ไปอ่ะ ผมว่าผมต้องเอาทีละอย่างนะเนี่ย อันนี้จะเป็นของพวก mod อันนี้นะครับ อืม จะเป็น mod โปเกมพิกเซลมอนเนาะ อันนี้จะเป็นอะไรหลายๆอย่าง อันนี้วันพีซก็อดซิลล่า เออ อืม อืม เอนเดอร์แมนเหรอ เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นนะว่า อุ้ย มีไททันด้วย โอ้ ว้าว นี่ไง พิกเซลมอน เฮ้ย ฮักกี้วอกกี้ มันมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ปัดโธ่ สิยิ่งใหญ่อลังการปัด อุ้ย ผมชอบ mod พิกเซลมอนมากเลยอะ แต่บางอันมันก็จะมีนิดเดียวนะครับ แต่ผมว่าผมจะลงอันไหนดี จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอ่อ พิกเซลมอนนี่ก็น่าลงนะ แต่ผมว่าผมจะลงอันนี้นะ ดราก้อน แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะลงได้ไหม อืม ดาวน์โหลด แล้วก็จะมีโฆษณา มินิโวเหรอ ก็มินิสำหรับมินิโวนะครับ ใครอยากให้ผมกลับมาเล่นอีกก็บอกผมได้นะ ว่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะ มินิโวผมก็เล่นตั้งแต่แบบเปิดคลิปเลยอะ ผมก็ไม่ได้แบบไม่ได้เล่นนานแล้วนะทุกคน ใครแบบอยากให้ผมเล่นก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ แบบหรือว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้แมปที่ผมอันนั้นมันจะหายไปหรือยังนะครับทุกคน ไม่แน่ใจนะ แต่ที่รู้นะครับ อยากไลฟ์สดแต่ไม่มีเวลาไลฟ์ บ้าเลยผมอะ มามามา มอดส่งมา เฮ้ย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  ได้ปะเนี่ย ได้จริงปะเนี่ย ไม่ลองไม่รู้นะครับ ผมว่านะ ถ้าเป็นด่านสำหรับพวกนี้ก็จะต้องเป็นปรับเป็นด่านกว้างๆโล่งๆนะครับ อืมแล้วก็ murder เปิดไปเลย เอาไว้ให้เพื่อนเราเล่นนะครับ งั้นผมไม่สมัครของ Minecraft นะครับ ต้องใช้เน็ตเดียวกันนะครับถึงจะเล่นได้นะครับ ถ้าสำหรับคนที่แบบสมัครไม่เป็นนะครับ เหมือนผม ตอนนี้ mod ทั้งหมดผมมีสิบเอ็ด mod นี่ไงอันนี้ อันนี้อันหนึ่งลงยาง นี่ไง แล้วก็นี้ห้านี้โอเค แล้วก็มาตรงนี้นะครับ นี่ ใครดูไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้กดผิด ลง mod นะครับ มันต้องมันก็ต้องปรับอะไรเยอะเลยนะ ขอเถอะ mod มังกรนี่ผมขอเถอะ มัน mod แบบเหมือนเหมือนคลิปคนอื่นๆอะแบบเออแบบใครใครแบบมีแบบมี mod มังกรที่แบบมันแบบมันโหลดได้เลยแบบจริงๆอะเหมือนแบบเหมือนพวกแบบใน YouTube ที่เขาทำกันหนึ่งร้อยวันอะไรแบบเนี้ย ใครรู้ก็ คอมเมนต์มาเลยนะครับอู้ ไม่ครับไม่มีเงินต้องไปโหลดใน YouTube เอา ผมนี่มันจะจนจริงๆ จนจนจะดนจนจะดนจะดน อู้แกะ ไม่มีอะไรครับเมื่อกี้มาเดี๋ยวนี้ดูสิ โอ้นี่อีกละ มันคืออะไรทุกคนไอ้พวกอะไรนั่นน่ะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ดูซิไหนดูซิ Flame Dragon มันได้จริงปะเนี่ยเฮ้ย อืม ชักจะไม่ค่อยไว้ใจละ แต่ไอ้ไข่ที่ผมเสกมานี่ละ มัน Flame Dragon Flame Dragon อันนี้ก็อันนี้ Flame Dragon โอ้ เรียบร้อย ของปลอม โมเดลแบบนี้ผมรู้เลย เรียบร้อย ปลอมหมด ปลอมหมด ปลอมหมดเลย ปลอมหมดเลย ปลอมหมดเลยไม่ ปลอมหมดเลย นั่นแหละครับบางอันมันก็เชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับ มันจะเวอร์เกินไปนะถ้ามันได้เนี่ย ถ้ามันได้จริงก็แบบ อ่านั่นไง โทษทำไมครับเราเข้านายผิด อืม แอปนี้มันก็ไม่ค่อยจะน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับ โอ้ยทำไมทำไม
ใหม่ซันไบซิมปี้พีอร่อยกรอบมันอีกระดับจากถั่วแระญี่ปุ่นและถั่วลันเตาลองเลย
โอ้โห สภาพแม่ง อืม มันยังมีอีกเยอะเลยนะ นี่นะเมื่อกี้ เมื่อกี้เราได้ลงอะไรไปวะ อ๋อ นี่มังกรนี่ไม่น่าไว้ใจ ไททันเหรอ ลงนี้ปะวะ ลง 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 บิ๊กเซมอนดีกว่า
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นเกมใหม่กัน นั่นก็คือเกม Arena Breakout เป็นเกมมือถือแนวเอฟ
คนหนึ่งผมไม่ค่อยชอบพิกเซมอนนะ รู้จักโปเกมอน
พีเอสเชิง
ต้องทำอย่างไร
เกิดใหม่
กลยุทธ์จำลองรูปแบบสงครามบนมือถืออันน่า
บ้างเพื่อเป็นมือโปรใน Arena Breakout
แต่บางตัวก็ไม่
ตื่นเต้นและสุดแสน
มีความสุขุมเยือกเย็นคอยระวังพวกซุ่มโจ
รู้จักเพราะไม่เคยเห็น มาดาวน์โหลด
Colorful Day ของคิมเจเล่บิวตี้อร่อย
แต่ว่าของเล่นโก
แถมแคลอรี่ต่ำ เจเล่บิวตี้กินได้ทุกวันทุกเวลา
บลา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 โฆษณาเยอะจริงๆเว้ย
มตีจากมุม
แล้วก็ ทำให้ลงเลย นี่ผมเป็นโควิดปะเนี่ยทุกคน โอ้ยถ้าผมเป็นโควิดก็ต้องงดทำคลิปนะ ถ้าผมเป็นโควิดยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ <coughs> โอ้ย ไหวไหมเนี่ย ถ้ามัน รบกวนนะผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เราถ่ายมาสิบนาที เฮ้ยน่าจะได้กระบ้าละ ไม่ลองก็ไม่รู้อะเมื่อกี้อะ โกหกกันอะ คือไอ้ที่เห็นเป็นเมื่อกี้นะครับเพราะว่า ถ้าภาพจริงๆอะมันมันจะไม่เป็นภาพแบบนั้นเว้ยมันแบบมันภาพการ์ตูนเกินไปอะ ถ้าภาพจริงๆมันเหมือนแบบที่คนเคยดูแบบพวกของของหนึ่งหนึ่งร้อยวันอะ มันอันนี้มันของปลอมนะครับ อย่าไปเชื่อนะเนี่ยอย่าอย่าหาโหลดอะไรเนี้ย มันของปลอม เนี่ยมังกรเนี่ยของปลอมอันตราย แล้วก็ลง นี้ อันนี้ก็เป็น โอเค เช็คดีๆนะครับก่อนแบบจะรีบลงเลยอะเพราะว่าเผื่อแม่งแบบอ่ะมาเดี๋ยวผมจะสอนนี้นะครับให้กดตัวนี้แล้วให้เรากดอันที่สีขาว โอเคแล้วก็อันสองแล้วก็อันเกือบสุดท้ายนะครับนี่ สำหรับ Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเนาะไปครับเลย ถ้า Minecraft หนึ่งจุดสิบเก้าผมก็ก็ต้องแบบปรับอันสุดท้ายเลยนะครับ ว้าย สภาพจะไหวไหมเนี่ย แบบ ถ้าช่องผมแบบมันดังเร็วๆหรือว่าแบบ คลิปไหนที่แบบมีคนดูเยอะๆเนี่ยผมก็แบบจะมาทำแบบบ่อยๆนะครับ เออเดี๋ยวนะ อืมโอเคโอเคเดี๋ยวไว้ความลับแล้วกันนะครับพรุ่งนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะ เฮ้ย นี่มันอีวุยนี่นา ว้าวอีวุยนึกว่ากวางเฮ้ยพิกาชู พิกานี่ไง อย่าบอกว่ามีแค่สองตัว บ้านะ เนี่ยจะบ้าเหรอ ไม่บ้าไม่ได้เพราะไม่รู้ อืม อีวีเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ my god โอเค โอเคนี่อะไรอะ อีวีปิกาชู อันนี้ตัวอะไร ไม่มดนี่มันหลอกอีกแล้วมันมีแค่อีวีกับพิกาชู น้อยแน่ก็มาหลอก ข้าคนนี้เนี่ยนะ ตายให้หมดจะทำจะมาทำเป็นหนูย่างแม่งเลย ถึงจะเป็นพิกาชูกับอีวีก็เถอะแต่ไม่เว้นละโว้ย วิ่งเร็วมาก เฮ้ยมันนี่สลามยักษ์ ถึงจะเป็นสัตว์ไมน์คราฟก็เถอะแต่ขอข้าวหน่อยก็ยังดี แตกนอ แตกนอสุดท้ายก็ตายหาเหมือนเดิม ไม่แตกนอไปทำไม ฆ่าเรียบ ไม่เหลือสักตัว ยังเหลืออีก ตายไป เนี่ยไอตัวนี้มันคือตัวอะไรวะทุกคนเนี่ยใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับเนี่ยไอตัวที่ผมเสกมาเนี่ย ตัวเฮเร็วเนี่ย ฆ่าทิ้งแม่งอ้าว กระจอก ป่ะ อย่าไอ เซิร์ฟนี้ทิ้งนะครับเออเขาถ้าทุกคนอยากถามว่าแต่เราก็ยังไม่รู้นะครับแบบ ไม่เซิร์ฟมันสร้างยังไงครับให้กดมาที่ที่มันเป็นรูปเขียนดินสอนี่นะครับ สี่นาทีละ กดเลื่อนลงมาเนี่ยแล้วกดไอ้ที่มันเป็น D E L E T E แล้วก็ W O R L D หรือ B วะจำไม่ได้นะครับเนี่ยกดนี้แล้วก็กดนี้ โอเคมา มาผมจะพาลงแค่มอดมอดเดียวเลยนะครับ
ต่างๆทักษะความแม่นยำ
มันไม่ไหวละ มอดมันโกหกอะไรเนี่ย โหลดมาเล่นสุดท้ายผมก็เบื่อเออไม่โหลดดีกว่า เปลือง เดี๋ยวไวรัสเข้าอีก ผมคิดว่านะผมจะโหลดไอ้มอดอันนั้น ติ๊บปึ๊บอืมอย่าคิดว่าเป็นไททันนะไม่เอา อีมอดอันนั้น ไดโนเสาร์ อืม เอาเป็นมอด ซอมบี้เอนเดอร์แมน ไอ้กว่า Enderman มันไม่ค่อยน่าไว้ใจ แต่ผมอยากลองลงมอดไอ้มังอันนี้มากเลย แต่ทำไม่ได้ก็ไม่รู้อะเสียดายอะ มันจะมอดนี้จะเป็นเหมือนพวกสัตว์กลายพันธุ์เนี่ย อืม อืม กลายพันธุ์ของแท้ มีแค่นี้แหละมั้ง มันจะเป็นกับพวกอาวุธปืนกับชุดเกราะด้วยอุ้ย เท่อะ ทำไม อุ้ย แต่มันเชื่อไม่ค่อยได้อะดิประเด็น อืมผมจำได้ว่ามันจะมี นะ เหมือนคุ้นๆนะมันนี้ ผมจำได้ว่ามันจะมีไอ้มอดไอ้ระเบิดอยู่นะ ที เอ็น ที อ่ะ ไม่เอาดีกว่า เรารีบโหลดแล้วเรารีบมาลงให้ทุกคนดูกันมามามา Enderman นี่ แหละสุดท้ายละ
Colorful Day ของคิม เจเล่บิวตี้อร่อย แถมแคลอรี่ต่ำเจเล่บิวตี้กินได้ทุกวันทุกเวลา
สิบหกนาทีสามสิบหกสามสิบห้าสามสิบสี่เอ้ยสามสิบเจ็ดแล้วเนี่ย เร็วๆรีบลงรีบลงรีบลงดาวน์โหลด
ต้องทำอย่างไรบ้างเพื่อเป็นมือโปรใน
อย่าบอกว่ามันมีแค่สองตัว
Arena Breakout
อื มสามตัวแน่ๆเฮ้ยดีคราวนี้มีโฆษณา สงสัยได้ยิน สงสัยโฆษณาได้ยินว่าผมตัวรีบลง เผลอเจอละ เผลอเจอละล่าสุดเออฟู ฟูเลยล่ะ คือผมมีกำลังใจทำคลิปอยู่เยอะอยู่นะครับคนที่ทำให้ผมมีกำลังใจลงลงคลิปเนี่ย ไม่อยากบอกดีกว่าแต่ว่าเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะครับ ไม่ใช่น้องไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อนะครับ ไม่บอกหรอกไม่บอกหรอก ฮ่าฮ่าทุกคนเดาเองแล้วกันนะครับถ้าใครรู้แล้วก็ มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับง่ายๆว่าง่ายๆผมว่าบางคนน่าจะมีอยู่นะ อืม ถ้าใครไม่มีก็เสียใจด้วยนะครับมันโดนทิ้งอะเออ ประมาณนั้นแหละ ปรับวันนี้แล้วก็ปรับวันนี้แล้วก็ปรับวันนี้ แล้วก็ resource pack แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป ผมว่ามันน่าจะมีไม่ไม่กี่ตัวนะโอเค นี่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 จะรีบๆนะครับตอนนี้แม่งถ่ายมาโอ้โหสิบแปดนาทีสองสามวิสี่วิห้าวิหกวิแล้วนะครับ ไม่ได้แล้วมันกินเวลาละ ผมว่านะช่วงนี้มันไม่ค่อยมีคนแบบมาคอมเมนต์แบบช่องผมเลยอะ ใครก็ได้ช่วยคอมเมนต์หน่อยผมผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆครับเนี่ยหรือว่าทางฟังคอมเมนต์ที่ผมไม่ตอบก็แบบ เออมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เมื่อทุกคนขี้เกียจ ติดตามผมมาตั้งเก้าร้อยคนทำไม ทำไมไม่ค่อยมีคนมาคอมเมนต์เลย เฮ้ย สียาเปลี่ยนไป อืม นะนี่สินี่ดูสิ อะไรเนี่ยเสกมาให้หมดไข่แปลกๆผมจะเสกให้หมด เคลงจะเสก วอร์เดน มาด้วยมา นี่มัน ไอ้อ้วน อู้ว้าวนี่มันเหล็กเหมือนโกเลมแต่ว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่โกเลมนะเว้ยทุกคน โกเลมไม่เป็นแบบนี้แน่นอน ขอสิ่งมีชีวิตเลย ช่างเถอะ ใส่สีส้มอุ้ย เชโดบอส บอสสโนนะครับสโนหิมะ เยี่ยชอบปลาน้ำแข็งเหรอ เฮ้ยมันดีนะนี่ ตายไป ต่อไป Enderman อืมอย่าตายซะ จับลงน้ำแม่งเลย มันนี่ไปไหน ตายซะ อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อันเนี้ย อู้หู วิกซอมบี้ โคตรเท่เลย เอาแล้วตีมไม่เข้าแล้ว อุ้ย ไว้ตรงนี้มันจะตียาก ตีตายสักทีตายสักทีคลิปนี้จะยี่สิบนาทีก็ต้องขออภัยนะครับ เฮ้ยทำไมเวลาผ่านไปเร็วจังเอ้ยตีเลยตีเลยตีไปเลยตีไปเลย เออเลยเลยเอาเลยเอาเลยเออตีเลยตีตีช่วยตีอยู่ เอาตีกันเลยตีกันเลยเอาตีกันเลยเออเออ อุ้ย อุ้ยอย่า ดาบนี้เท่าไรไม่เอ็นชาร์จก็แบบนี้แหละ แม่ผมรู้สึกว่าผมตีมันไม่โดนเลยได้ เอ้ยทำไมมันตีไม่ค่อยโดนวะเนี่ย นี่ไงโอ้โหตัวนี้โหดใช้ได้ ขอคำเดียว เฮ้ยมันเสกลูกน้องมา ตายสักทีเถอะ ขอร้อง อย่า ตายซะ เอา หายไปละเออ อันนี้นะครับบอส skeleton นะ นี่มา ตีมันเลย ก็บอสตัวนี้นะครับถ้ามันเป็น mod จริงๆมันโหดนะ เลยพวก golem ช่วยกันตีซะ โอ้ย โอ้โหโหโคตรเกลียดอ่ะ ยิ่งที่ผมลอยโอ้โหธนูไฟ เฮโด ไปไปไปช่วยกันตี damage พวก golem เรียกว่า golem แล้วกันเรียกง่ายนี่ไง ชิ้นโครงกระดูก โอ้แล้วโครงกระดูกตายโคตรยาก มันว่าคงจะต้องใช้แล้วแหละนะไอ้นั่น นี่ไง เผาแม่งเลย เผาแม่งเลย ขอโทษนะนายโกเลม เราจำเป็นที่ต้องล้างขยะพวกนี้ คำสั่งก็ใช้ไม่เป็นอีก ขอโทษนะโกเลม มาตอนนี้ อืม เยี่ยวางลาวาหลายๆ ไปแล้วไป อุ้ย มันมีว่าได้นะมีว่าได้นะ ว่าได้นะ ผมไม่ได้ลง มอดดับแล้วก็จะสูงความมันไปครับ ปานตะวันฉายไม่ตายโคตรไก่ ที่ผมช่วยกูเลยว่า โอ้ยเก่งมาก นี่ เอาเลยลุมมัน ลุมมันเลยลุมมันเลย ถ้ามันไม่ตายคลิปนี้ไม่จบทุกคน กดไลค์เพื่อให้มันตาย เยี่ย ตายสักทีได้ไหม ตายซะ ตายเถอะ ตายให้ผมหน่อย มันทำอะไรอยู่อะ โอ้ย ยากเย็นขนาดนี้ ไม่ไหวแล้วโว้ย มันต้องเจอของหนักกันซะบ้าง มา จุด อืม จุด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  ระเบิด อ้าว ไม่ระเบิดอ่ะ โอ้ย น้ำมา เย้ วอร์เดนตายหาแล้ว รอดแล้วทุกคนเรารอดแล้ว วอร์เดนตายหาแล้ว ผมก็จะโหลดอยู่นะทุกคน โอ้คือแบบวอร์เดนกว่าจะตายอ่ะ โคตรนานอ่ะทุกคน ถือว่าอึดนะ เดี๋ยวนะ ทำไมน้ำมันยังไม่หมดอีก เอ้ย ลาวา อ่ะ setting อี จึ๊บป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 ึ๊บ มานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอ้บ๊ายบายคุณโกเลม บ๊ายบาย